ซึ่งท่านเกษตรนะครับก็คงพร้อมนะครับ ท่านพัฒนาการนะครับเป็นคนขี้บัตรนะฮะ แล้วก็ผมจะเป็นคนขานนะอ่านบัตรดีบัตรเสียผู้ที่เก็บบัตรดีบัตรเสียบัตรไม่ประสงค์ลงคะแนนนะครับจะเป็นป นกนะฮะเชิญกรรมการตัด ที่ล็อกหีบนะครับ มือสะอาดนะฮะ ดีสอง ดีหนึ่ง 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 ดีสอง ดีสอง ดีหนึ่ง ดีสอง ดีสอง ดี1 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 ดี2หมดแล้วนะครับ นะฮะ ครับ เรียน ลงคะแนนก่อนนะครับเรียนเชิญประธานพบปะ
เดี๋ยวดูการรวมคะแนนนะครับ มีผู้มาใช้สิทธิเลือกตั้งนะครับ17 คน 17 เสียงนะครับ ผลการลงคะแนนเป็นดังนี้นะครับ หมายเลขประจำตัวหมายเลข1นะครับนายจรัญหัสดีนะครับ ผู้ใหญ่บ้านหมู่10นะครับได้ทั้งหมด11คะแนนนะครับหมายเลขประจำตัวหมายเลข2นะครับนายจันยาลักษณ์ จันทโกศินทร์นะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่1นะครับ ได้ทั้งหมด6คะแนนนะครับก็ปรากฏว่าผู้ได้รับเลือกเป็นกำนันตำบลโพนเมืองเนี่ยนะครับคือนายจรัญหัสดีนะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่10นะครับตำบลโพนเมืองนะครับซึ่ง มีการลงคะแนนชนะนะครับ11 ต่อ 6 คะแนนนะครับก็ผลก็ออกแล้วนะครับตามระเบียบกฎหมายนะครับผู้ได้รับเลือกคือนายจรัญหัสดีนะครับก็คงขออนุญาต จบกระบวนการแค่นี้นะครับไม่ต้องกล่าวอะไรแล้วกำนันคนใหม่นะครับต่อไปก็เป็นกระบวนการที่จะต้อง มีการเสนอชื่อให้ท่านผู้ว่านะครับแต่งตั้งตามกฎหมายต่อไปนะครับแล้วก็ดำเนินการแต่งตั้งไปตามระเบียบกฎหมายนะครับ ก็คงขออนุญาตปิดกระบวนการเลือกกำนันตำบลโพนเมืองณ บัดนี้ครับขอบคุณครับ
ครับตอนนี้ก็ กระบวนการเลือกตั้งกำนันก็เสร็จสิ้น ลงเรียบร้อยด้วยอย่างดีนะครับเดี๋ยวกำนัน ครับเดี๋ยวท่านก็ได้พบปะท่านใน อำเภอนะครับ ก็รายงานเพียงเท่านี้ครับการเลือกตั้งกำนัน นะครับของตำบลโพนเมือง อำเภอเหล่าเสือโก้กนะครับ ก็ทราบผลกัน ไปแล้วนะครับ หมายเลข1คือนายจรัญ หัสดีนะครับ ได้รวบรวมคะแนนได้ 11 คะแนน ส่วนคู่แข่งคือนาง จัญญารักษ์นะครับ จันทโกสินทร์ได้ 6 คะแนน ก็รายงานไว้เพียงเท่านี้ครับสำหรับผมครับธนพล กราทนครับ ขออนุญาตครับ <laughs> ช่องข่าว IAO F New นี่คือกำนันคนใหม่นะครับ ก็รายงานตัวนิดนึงครับท่าน
ผม นายจรัญ หัสดีนะครับ ได้รับเลือกตั้งเป็นกำนันตำบลโพนเมืองคนใหม่ครับก็ขอขอบคุณทุกคะแนนเสียงที่มีตรงนี้ครับ
ครับนี่ครับจากเสียงความรู้สึกของท่านนะครับ ก็ไว้พบกันตอนหน้านะครับสำหรับ IO ซอดนิวก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม วันนี้ขอบคุณในหลายครับ ขอบคุณครับท่านกำนันครับ